กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนิกร โสมกลางครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขตแปดพรรคเพื่อไทยครับท่านประธานครับวันนี้ผมขอเอาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตอำเภอพิมายมาหารือที่สภาแห่งนี้สามเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งครับที่อำเภอพิมายครับผมได้รับแจ้งจากท่านกำนัน สมชายสันโดษครับกำนันตำบลหนองระเวียงว่าที่หมู่บ้านโนนย่านางหมู่ที่แปดพี่น้องประสบปัญหาน้ำในสระเก็บน้ำหนองขามป้อมเหือดแห้งครับไม่มีน้ำเพื่อที่จะที่จะสูบขึ้นถังประปาของหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้ำไม่พอใช้ในการอุปโภคบริโภคครับอยากจะขอท่านประธานผ่านไปยังท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีมาครับช่วยไปดูดำเนินการขุดลอกสระเก็บน้ำหนองขามป้อมบ้านโนนย่านางให้ด้วยครับเพื่อที่จะเพิ่ม พื้นที่เก็บกักน้ำให้กับพี่น้องประชาชนได้มีน้ำดื่มน้ำใช้และน้ำเพื่อการเกษตรอย่างพอเพียงครับเรื่องที่สองครับเมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้ไปที่ตำบลนิคมสร้างตนเองครับอำเภอพิมายร่วมกับท่านกำนันสาบูดารากำนันตำบลนิคมสร้างตนเองที่อ่างเก็บน้ำห้วยสกาดครับพบว่าเป็นอ่างที่ใช้เป็นแหล่งเก็บน้ำของพี่น้องหลายตำบลครับทั้งตำบลนิคมทั้งตำบลลังกาใหญ่และตำบลในเมืองปัจจุบันเกิดปัญหาตะกอนดินถูกพัดมาทับถมในอ่างน้ำเยอะมากครับทำให้แหล่งน้ำตื้นเขินซึ่งก็จะลด ความสามารถในการเก็บกักน้ำครับอยากขอท่านประธานผ่านไปยังกรมชลประทานครับช่วยหาทางแก้ไขขุดลอกให้ลึกขึ้นกว่าเดิมให้ด้วยครับเรื่องสุดท้ายครับท่านประธานครับ ที่โรงพยาบาลพิมายเป็นโรงพยาบาลขนาด เอ็ม หนึ่ง ที่กำลังต้องการการเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลผู้ป่วยครับปัจจุบันยังขาดอาคารสนับสนุนและบริการเพื่อที่จะใช้เป็นทั้งศูนย์อาหารเพื่อที่จะใช้เป็นทั้งคลังยาเพื่อที่จะใช้เป็นทั้งคลังวัสดุทางการแพทย์ครับปัจจุบันพื้นที่คับแคบและแออัดมากๆและในอนาคตหากมีตึกอุบัติเหตุใหม่ เปิดใช้งานก็คาดว่าจะมีผู้มาใช้บริการเยอะมากขึ้นครับอยากขอท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับช่วยหาทางสร้าง อาคารเพื่อแก้ไขความแออัดของพื้นที่ในโรงพยาบาลพิมายของอำเภอพิมายให้ด้วยครับขอบพระคุณครับ